เป็นใหญ่เนี่ย
บินบินออก
เอาใหญ่เนี่ย ไม่พอโทรกลับไป
มาทุกคน วันนี้เราจะบิน อันนี้ก็คอยดูอันบินนะคะ วันนี้จะไปแล้ว พร้อมนะ สาม สอง หนึ่ง ไป ดู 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 รีบเข้าบ้าน รีบเข้าบ้าน ปิดไฟ
วันนี้ว่าที่